วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ที่กำลังจะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้สำเร็จ นั่นก็คือการบำเพ็ญบารมีข้อที่เรียกว่าอุเบกขาครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่แล้วก็รุ่งเรืองมากๆเลยครับ เอาละครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ ที่เมืองที่สวยงามมากเมืองหนึ่ง ชื่อว่ากรุงมิถิลา ที่นี่เนี่ยมีพระราชาที่ปกครองบ้านเมืองด้วยความดีงาม พระนามว่าพระเจ้าอังคติราช ซึ่งพระองค์เนี่ยเป็นที่รักของประชาชนทุกคนในเมืองเลยครับ ต้องบอกว่าพระเจ้าอังคติราชเนี่ยทรงเป็นพระราชาที่ดีมากๆเลยครับ เป็นแบบอย่างของกษัตริย์ที่ดีเลยล่ะ ปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมแล้วก็ความเมตตา แล้วพระองค์ก็มีพระธิดาที่รักมากอยู่องค์หนึ่ง ชื่อว่าเจ้าหญิงรุจาครับ ซึ่งเจ้าหญิงเนี่ยทั้งสวยแล้วก็ฉลาดมากๆเลย ในยุคของพระองค์นะครับ โอ้โห กรุงมิถิลานี่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองเลยทีเดียว ผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุข ค้าขายก็ดีดี ไม่มีใครเดือดร้อนอะไรเลยครับ เพราะว่าบ้านเมืองเต็มไปด้วยความยุติธรรม ความเมตตา แล้วก็ความสงบสุขจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากการปกครองที่ดีของพระองค์นั่นเองครับ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงามคืนหนึ่ง แค่คำถามธรรมดาธรรมดาคำถามเดียวเท่านั้นเองครับ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่นำพาพระราชาผู้แสนดีองค์นี้ ไปสู่เส้นทางที่ผิด แล้วก็กำลังจะนำความวุ่นวายมาสู่บ้านเมืองทั้งหมดเลย คืนนั้นเองครับ พระราชาทรงตรัสถามเหล่าขุนนางว่า เอ๊ะ คืนนี้อากาศดีจัง เราไปทำอะไรสนุกๆกันดี คนหนึ่งก็บอกว่า ไปรบกันดีกว่าพระเจ้าข้า อีกคนก็บอกจัดงานเลี้ยงสิครับ แต่ว่าพระราชาเนี่ยกลับสนพลสายอยากจะไปหาความรู้ อยากได้ฟังธรรมะมากกว่า พออำมาตย์ได้ยินแบบนั้น ก็เลยแนะนำให้พระองค์เสด็จไปคบกับนักบวชคนหนึ่งครับ ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นผู้รู้ เป็นผู้มีปัญญา ซึ่งนักบวชคนนี้มีชื่อว่าคุณาชีวะ แต่สิ่งที่พระราชาได้ยินจากนักบวชคนนี้มันไม่ใช่ปัญญาเลยครับ แต่มันเป็นเหมือนยาพิษร้ายที่ค่อยๆ ซึมเข้าไปในความคิดของพระองค์เลยล่ะ เพราะเขาบอกว่า บุญไม่มีจริง บาปไม่มีจริง โลกหน้าก็ไม่มี ทำอะไรไปสุดท้ายก็ไม่มีผลอะไรตามมาทั้งนั้นแหละ แล้วพอพระราชาหลงเชื่อคำสอนนั้นนะครับ พระเจ้าอังคติราชคนเดิมที่ดีงามก็หายไปเลยครับ กลายเป็นคนที่ไม่สนใจบ้านเมือง ไม่ทำงาน เอาแต่หาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวเลย ทำให้บ้านเมืองที่เคยสงบสุขเนี่ยเริ่มเข้าสู่ความวุ่นวายแล้วก็สิ้นหวัง พอเจ้าหญิงรุจาเห็นพระบิดาเปลี่ยนไปขนาดนี้ แล้วก็เห็นบ้านเมืองกำลังจะแย่ลงเรื่อยๆ เจ้าหญิงผู้ชาญฉลาดก็รู้ทันทีเลยครับว่า พระองค์จะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เจ้าหญิงก็เลยพยายามเข้าไปพูดคุยกับเสด็จพ่อนะครับ อธิบายด้วยเหตุผลดีๆ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ฟังว่า เสด็จพ่อ การไปคบคนไม่ดีเนี่ย มันก็เหมือนเราเอาลูกธนูดีๆ ของเราไปจุ่มยาพิษนะ ลูกธนูดีๆ ที่เหลืออยู่ก็จะพลอยเปื้อนพิษไปด้วย แต่ไม่ว่าจะพูดยังไง พระราชาก็ไม่ยอมฟังเลยครับ จนถึงจุดที่ดูเหมือนจะไม่มีความหวังเหลือแล้วจริงๆ เจ้าหญิงรุจาทำสิ่งสุดท้ายที่ทำได้ครับ พระองค์ทรงยกมือขึ้นฟ้า แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแรงกล้าเลย ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครก็ได้ ลงมาช่วยให้เสด็จพ่อกลับมาเป็นคนเดิม เพื่อความสุขของทุกคนในเมืองด้วยเถอะ และเชื่อไหมครับว่าคำอธิษฐานนั้นไม่ได้หายไปในอากาศ เพราะว่าบนสวรรค์ชั้นพรหมโลกที่อยู่สูงขึ้นไปมากๆ เนี่ย มีผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเจ้าหญิงครับ ท่านผู้นั้นก็คือนารทพรหมครับ ซึ่งท่านก็คือพระโพธิสัตว์ของเราในเรื่องนี้นั่นเอง ท่านได้ยินคำอธิษฐานนั้น ก็เลยเสด็จลงมาจากสวรรค์เลย แปลงร่างเป็นนักบวชเพื่อจะมาจัดการกับความเชื่อผิดๆ ของพระราชาโดยเฉพาะเลย ลองนึกภาพตามนะครับ จู่ๆ ก็มีนักบวชลอยตัวอยู่กลางอากาศต่อหน้าพระราชา พระราชาก็ตกใจสิครับ และจากตรงนั้นเอง บทเรียนครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนความคิดของพระราชาไปตลอดกาลก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่พระราชาก็ยังไม่เชื่อนะครับ ยังเยาะเย้ยใส่อีก บอกว่า เฮ้อ ถ้าโลกหน้ามันมีจริงอย่างที่ว่า งั้นท่านให้เรายืมเงินสัก 500 สิ เดี๋ยวเราไปใช้คืนให้ในโลกหน้าก็แล้วกัน โห คำตอบของพระนารทนี่คมกริบเลยครับ ท่านสวนกลับไปทันทีเลยว่า คนอย่างท่านน่ะ ตายไปต้องตกนรก แล้วจะมีใครที่ไหนตามไปทวงหนี้ท่านในนรกได้ล่ะ คำตอบนี้แทงใจดำพระราชาเต็มๆ เลยครับ ทำให้พระองค์ต้องเริ่มคิดถึงผลที่จะตามมาจริงๆ จากนั้นนะครับ พระนารทก็เลยบรรยายให้ฟังเลยว่า นรกเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน ท่านเล่าแบบเห็นภาพชัดเจนเลยครับ ไม่ใช่แค่จะขู่ให้กลัวนะ แต่ให้พระราชาเข้าใจจริงๆ ว่ากรรมเนี่ย หรือกฎที่ว่าทำอะไรย่อมได้ผลอย่างนั้นน่ะ มันมีอยู่จริง แล้วก็ยุติธรรมเสมอด้วย พอได้ฟังความจริงทั้งหมดจากพระนารทเท่านั้นแหละครับ ความเชื่อผิดๆ ของพระราชาก็พังทลายลงมาเลย พระองค์ทรงกลัวมาก กลัวจนสุดหัวใจเลยครับ แล้วก็รีบสำนึกผิด ขอให้พระนารทช่วยชี้ทางที่ถูกต้องให้ ในที่สุดพระราชาก็กลับมาเป็นกษัตริย์ที่ดีเหมือนเดิมครับ บ้านเมืองก็รอดพ้นจากความวุ่นวายไปได้ แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะหัวใจสำคัญของมันจริงๆ เนี่ย อยู่ที่ข้อคิดดีๆ ที่เราทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลย คุณธรรมข้อสำคัญที่พระนารทได้แสดงให้เราเห็นก็คือ อุเบกขาบารมีครับ ฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่มันก็คือการมีจิตใจที่นิ่งและมั่นคงมากๆ ไม่ดีใจหรือเสียใจจนเกินไป มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง แล้วก็ใช้ปัญญาและความเมตตาเข้าช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่เอาอารมณ์ของตัวเองเข้าไปปนเปื้อนนั่นเองครับ สรุปแล้วนะครับ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ที่เราเอาไปใช้ได้เลยก็คือ อย่างแรกเลยครับ เลือกคบเพื่อนหรือคนที่อยู่รอบตัวเราให้ดี เลือกคนที่พาเราไปในทางที่ดีนะครับ 2 คือเวลาได้ยินได้ฟังอะไรมาอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด ให้คิดพิจารณาด้วยเหตุผลก่อนเสมอ และ 3 อันนี้สำคัญมาก คือต้องจำไว้เลยครับว่า ทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มันมีผลตามมาเสมอ สุดท้ายนี้ นิทานเรื่องนี้ก็มีคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคของเราเนี่ยที่มีข้อมูลข่าวสารเต็มไปหมด อะไรล่ะครับที่เปรียบเหมือนคำสอนที่ผิดๆแบบในเรื่อง แล้วใครกันแน่คือคนที่มีปัญญาจริง ๆ ที่เราควรจะรับฟัง ถ้าหากว่าเรื่องราวนี้ให้ข้อคิดอะไรดีๆ กับพวกเรานะครับ ก็อยากจะชวนให้ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไป เพื่อให้คนอื่นได้รับบทเรียนดีๆ แบบนี้ไปด้วยกัน และแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจแบบนี้ในครั้งต่อๆไปครับ